คือเรื่องการคัดเลือกวุฒิสมาชิกระดับประเทศจำนวน สองร้อย คนท่านผู้ชมรู้ว่าพลิกโผไปเยอะมากคนทั่วประเทศกำลังสงสัยว่าที่สวแต่ละคนแม้จะเป็นบุคคลมีชื่อเสียงเข้ามาบ้างคนดังอย่างเช่นนายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีที่ลอยลำมาตั้งแต่ระดับอำเภอระดับจังหวัดแต่ตกม้าตายระดับประเทศได้คะแนนเสียงเพียงสิบคะแนนแต่ก็มีเป็นที่ไม่รู้จักกันเลยแม้แต่โปรไฟล์แปลกๆแต่กลับได้รับเลือกท่ามกลางกระแสข่าวมีการล็อกโหวตสวกันเป็นทีมคนได้คะแนนสูงสุดมาเป็นกลุ่มก้อนคะแนนสูงทิ้งห่างจากคนอื่นและยังมีโพยตกในสถานที่คัดเลือกสวอีกว่าที่สวแต่ละคนแม่งมีโปรไฟล์เหมือนกับมนุษย์โลกพระอังคารเลยยกตัวอย่างนางลดาวัลย์แสงจันทร์ได้รับเลือกเป็นสวกลุ่มสิบห้าซึ่งระบุประสบการณ์กรีดยางของตัวเองรับจ้างกรีดยางผู้อื่นเป็นเวลาสิบปีปัจจุบันขายกล้วยทอดในตลาดสดเทศบาลตำบลทุ่งว่าขอประทานโทษครับเป็นความบัดซบทางการเมือง